กดไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ลุงเขาดูเฉย
โหไม่เช็ดน่องเช็ดหน้าบ้างเลย
ๆฮะเช็ดไปได้หน้าก็ประมาณเนี้ย คือลุงเขาไอ้ ปวด ปวดขัดไงปวดขัดสะโพกแล้วก็มีคนหนึ่งเขาอะไรนะ เป็นเป็นช่าง เป็นช่างไอ้ ไอ้ ตัดผมอ่ะ แล้วเขา ปวดหลังแล้วจัดกระดูกแล้วหายแล้วคราวนี้เขาบอกว่าเขา บิดเองบิดแล้วมันดี นะ คือพวกนี้มันต้องไปไปทำเอง ไปทำเองบ่อยๆนะ ทำเองก็ง่ายๆถ้าถ้าทำเองก็คือถ้าเราจะเริ่มต้นด้วยท่า ท่านี้ก่อนก็คือ ถ้าจัดกระดูกเองก่อนท่านี้นะ เอามือตั้งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ตั้งตั้งอย่างเงี้ย มันเป็นการจัดกระดูกพักพักแล้วก็เป็นการพักด้วยตัวหลังเองเวลาเรายืนนานๆเรา อย่างวันนี้ก็ปวดหลังมากถ้าเกิดเราทำคนไข้นะ เราก็งอขาอย่างนี้ได้ถ้าเกิดเขาเรา งอแบบ สักสิบทีอะนะถ้าเกิดเราปวดมากอะนะบางคนบอกว่าเอ๊ะทำแล้วปวดมากนี่คุณต้องทำท่านี้ก่อนนะ ให้มันคลาย คลายจะได้ไม่ปวด นะ อย่างนี้นะ นะ ประมาณเออสึกมันคลายหลังแล้วเนี่ยหลังเราก็เริ่มคลายแล้วเราค่อย ค่อยดันพื้นขึ้นก็ได้ อย่างนี้ เงยหน้าขึ้นนะ เอาลุงด้วยนะลุง
ลุงตื่นมา
นะ สิบทีนะ อืม เนี่ยหลังหลังรู้สึกตึงหลังมาก นะเสร็จแล้วเราค่อยนอนตะแคงมาตะแคงอย่างนี้ นอนตะแคงก็สำคัญมาก นี่ท่านี่ดีมากนอนตะแคง ก็ก็ยกขานี่ขึ้นอย่างนี้ ขานี้ก็ตั้งฉากไว้ยกขึ้นอย่างนี้ โอ้โหตะคริวกินได้นะเนี่ย นะพอสิบทีแล้วมาดูนี่เราพอสิบสิบนะเราก็มือเรามาจับตรงนี้กดใส่กับไอ้ตรงอันนี้ไว้ กดใส่กับไอ้ตัว เตียงไว้แล้วก็เอามือนี้ไว้ที่ทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะเราก็ก้มมานิดนึง ฮะเราก็บิดหลัง นี่มันจะดังได้อะไรปึ๊กเลย ปึ๊กเข้าที่แล้ว นะเห็นโล่งเลย นะมันเป็นการจัดกระดูกตัวเองได้แล้วก็เปลี่ยนข้าง ก็เหมือนกันนะ ก็ยกขา เก้าสิบนะพอสิบแล้วเราก็มือไว้ตรงนี้ นะ กดไว้นะต้องมีพลังนิดหนึ่งนะแล้วหลังเราเอาชิดกับกระดูกสันหลังไว้นะกดตรงนี้นะงอก้มนิดนึงก้มนิดนึง นะเราก็ลองบิดดูเนี่ยดังปึ๊กละ เนี่ยสองละ กดแรงๆแล้วก็ดันไป
เขียนมานี่เป็นสอง
ค้างไว้นิดนึง ของอาจารย์ดังไปสามข้อแล้ว นะ นะพอดังแล้วมันจะโล่งหลังมากแล้วเราก็มาคลายหลัง คลายหลังบ้างให้ให้ให้มันไม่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 ทับเส้น เนี่ยคลายดึงเบาๆ
เราไม่เชื่อ
อันนี้แก้กระดูกทับเส้นได้แล้วก็ แล้วกดคนไข้ยี่สิบคนเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย ก็ปวดหลังเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเราคลายเงี้ยไม่สะสมอะ
คู่กันสอง
มันก็ไม่มันก็ไม่เป็นก็หายละ นะอย่างนี้นะ
งวดงวดที่แล้วนี่เหลืออยู่สี่ห้า
พอสิบครั้งแล้วก็ยืดไว้
ไม่มี
นะปัญหาอย่างหนึ่งคือ พอยืดหลังแล้วสะโพกก็ตึงเราก็ตั้งขาไว้ก็ยืดสะโพกเป็นท่าจบไว้ยืดอย่างนี้นะ ดึงสะโพก ดึงขึ้นมา นี่เป็นการจัดกระดูกทุกวันนะ เช้ากับเย็นเนี่ยรับรองเราจะไม่ไม่มีปัญหาเรื่อง เรื่องปวดหลังมากนะ ตั้งขึ้นมาอย่างนี้ก่อนนะเนี่ยไหมมันจะลั่นปุ๊บปักปุ๊บปักเนี่ย
มีด้วย
นะ
บางทีจะโทรมาลูกน้องก็บอกไม่ว่างไม่ว่างคิวเต็มหมด
อ่าเสร็จแล้วก็ตั้งตั้งนิดหนึ่งนะ แบะขาออกนิดหนึ่งนะ
ผมมันไม่ไหวแล้วขามัน
ดึงเข้ามาอย่างนี้
มากเลย
นะแบะอย่างนี้นะ ดึงอย่างนี้ หุบอย่างนี้นะ เหยียดออกไปอันนี้ก็บริหารสะโพกนี่อย่างนี้
มาได้
อย่างนี้เออเหมือนท่าเหมือนท่าบินนะแฟบอย่างเงี้ย นะอันนี้ก็คือ สำหรับผู้ชายนะผู้ชาย
ไม่ไหว
ถ้าอย่างนี้ก็ดีนะ ถ้าผู้หญิงก็เป็นการบริหารอุ้งเชิงกรานนะถ้าผู้ชายนี่ก็แก้พวกไอ้นี้ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ต่อมลูกหมากเออเนี่ยไอ้ไอ้ต่ายไม่มีต่อมลูกหมากรู้ได้ไงวะ
เขาบอกลูกน้อง
แต่ผู้หญิงก็คือเนี่ยกระบังลมมันหย่อนนะอย่างนี้นะ
ตายไหนก็ตายไหน
นะแล้วก็ แล้วก็ลืมบิดข้อเท้าบิดกลับคืนยืด
ตายเดินตรง
นะถ้าอย่างเงี้ย เราทำทุกวันตอนเย็นเราก็ปรับร่างกายเราเนี่ยจากกระดูกเราเนี่ยยืดสะโพกเนี่ยเราจะไม่มีการปวดหลังนะ ลองทำตามนะครับเราก็ กดไลค์กดแชร์เยอะๆ
บอกวันไหนบอก